คือใช้งานทุกวันนะ
ใช่ครับใช้งานทุกวัน
ไปทำงาน
ทำงาน
ไปตลาดไปเที่ยวไปอะไร
ตลาดไปเที่ยวคันนี้หมดจบคันนี้หมดครับ
โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AM Riding วันนี้ครับผมพามาดูรถแนวสาย custom นะครับ หรือรถคลาสสิกนั่นเองก็คือแนว ชอปเปอร์ พอดีรู้จักกับน้องคนหนึ่งครับที่เขาเป็นสายนี้โดยเฉพาะเลยก็เดี๋ยวพามาคุยกันนะครับผม อันนี้ก็หวัดดีครับ น้องชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมแซนนะครับ
ชื่อแซนใช่ไหม
แซนครับ
แซนที่แปลว่าทะเลทราย
ทะเลทรายใช่
<laughs> ชื่อเท่เลยโอเคเราเป็นคนจังหวัดแพร่ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นคนจังหวัดแพร่
แล้วก็มาทำงาน
ทำงานอยู่ชลบุรีครับอย่างเช่นนี่ผมยังใส่เป็นชื่อบ้านเกิดผมเลยลองแพร่
<laughs> อ๋อลองแพซิตี้
จังแพร่ซิตี้
โอ้โหคือดูจากพ็อปการแต่งตัวแล้วก็สายนี้ครับใจรักเลย อยู่ในสายเลือดเลยนะ
ครับผม
โอเค ทีนี้มาดูกันว่า รถของเรา เป็นรถรุ่นอะไร ดูกัน
รถของผมมามีชื่อว่า Lifan นะครับหรือว่า Lifan ก็ได้รุ่นนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่า lifan V16 ตัวเครื่องก็เป็นเครื่อง V Twin นะครับความจุอยู่ที่250ซีซี
เป็นเครื่อง V 250 cc
ใช่ครับ V
ก็ เป็นปีไหนนะ เป็นรถปีไหน
รถคันนี้ออกจำหน่ายเมื่อปี 2018 ครับ
โอ้ไม่เก่านะ ไม่เก่า
ใช่ไม่เก่าอันนี้ผมได้มือสองมาอีกทีหนึ่งเลยครับ
ซื้อมือสองมา
อา เอามาแต่งเพิ่มเอา
จุดประสงค์คือใช้งาน
ใช้งานครับรถผมเนี่ยผมมีรถแค่ได้แค่คันเดียว ไม่มีสิ้นเปลืองซื้อมาใช้งานอย่างเดียวครับใครไม่มั่นใจรถจีนอ่ะ
อ่า
อันนี้ไม่ว่ากันแต่ส่วนตัวผมมั่นใจว่าผมใช้งานมันทุกวันคันเก่าผมก็เป็น Lifan เหมือนกัน 250V Twin
อ่า แต่เป็นเครื่องหัวคาบู
แต่ เป็นคาบูครับจ่ายน้ำมันด้วยคาบูแต่ขายไปละเพราะอย่างเดียวเลยคือผมต้องการเอามาแปลงให้เหมือน
อ่า
Harley Davidson Dyna แต่ว่า
อืม
มันเป็นล้อซี่ไงผมอยากได้ล้อแม็กก็เลยซื้อคันใหม่เลยแค่นี้เองครับเหตุผล
ก็เหมือนกับเลื่อนจาก gen เก่ามาเป็น gen หัว่ฉีดแค่นั้นเอง
ใช ใช่ครับ ใช่แค่นั้นเอง
อืมก็มิติรถใหญ่
จริงๆ ตัวเก่าก็ดีนะตัวใหม่ก็ดีกว่าเดิมอีกเพราะว่าเป็นหัวฉีด
ๆอืมอืม
ในส่วนตัวผมนะ
ก็ถือว่าเป็นรถนอกกระแส
ใช่ยังไงก็เป็นรถนอกกระแสเหมือนกันเพราะว่า
ก็ไม่ค่อยเห็นคนขี่เท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นคนขี่เท่าไหร่
อืมอืม
มันจะบอกยังไงอะว่า คนไทยยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ดีกว่า <laughs> ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
<laughs> ด้วยความที่ว่าชื่อไลฟานมันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ในตลาดบ้านเรา
ใช่แต่ว่าเครื่องก็ทนนะเห็นมี ชาวบ้านอะไรเงี้ยในตลาดสดเขาซื้อเครื่องมาใส่กันสมมติเวฟเขาพังอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อืม
เขาจะซื้อมาใส่
คือเครื่องไลฟานเนี่ยเห็นบอกว่าไส้ในอ่ะส่วนใหญ่ใช้แทนกับยามาฮ่าได้
ใช่ครับยามาฮ่าเลยอย่างเช่น ตัวเนี้ยของผมอ่ะ V16 อ่ะมันจะเป็นของ ใช้ไส้ในของ Yamaha Dexstar 250
อืม อืม
หรือ XV 250ของ Yamaha Virago อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันยกเครื่องมาทั้งบล็อกเลยนะครับแล้วเขาก็ตีตาใหม่แล้วมา
อ๋อ บล็อกเดียวกันเลยเหรอ
ขายใหม่ บล็อกเดียวครับบล็อกเดียวกับ Dexstar 250
อ๋ อ
V Star เขาเรียกว่ารหัสอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่งงแงงหน้าทนนะอย่างเงี้ย
ทนผมว่าทน
อ่าใช้งานได้นะ
ได้
เราอยากจะแต่งรถคันเนี้ยให้เป็นยังไงบ้าง
ในคันนี้เหรอ
อ่า
ดูจากทรงแล้ว
<laughs>
ขับสไตล์นะผมเรียกมันว่าขับสไตล์
อ่าครับสไตล์
ขับสไตล์เขาก็จะเป็นการแต่งเนี่ยแบบคลับอะแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าพี่ไป search ใน Google เนี่ยรูปภาพอะขับสไตล์เนี่ยมันจะมีรูปภาพให้ดูไหมว่าเป็นรถสไตล์ไหน
ใช่ครับ พี่จะเห็นอย่างแรกเลยมีโม่งมาละ
พี่จะได้ไป search แล้วเดี๋ยวพี่ก็แปะรูปให้
ได้ได้ครับได้ครับ
แล้วแปะรูปให้ว่าขับสไตล์เป็นยังไง
ได้ครับขับสไตล์
โอเค
ขับสไตล์
เออ
dyna
เอาจริงตัวพี่เองก็ไม่ <laughs> ค่อยรู้เรื่องรถสไตล์นี้เท่าไหร่
อ่า ครับครับ
อ่าทีนี้เราได้มาเนี่ย คือใช้งานทุกวันนะ
ใช่ครับใช้งานทุกวัน
ไปทำงาน
ทำงาน
ไปตลาดไปเที่ยวไปอะไร
ตลาดไปเที่ยวคันนี้หมดจบคันนี้หมดสำหรับ
โอ้โห โอเคถือว่าใจรัก
ใจรัก
อ่า
คืออันเนี้ยมันอยู่ที่ว่า คนที่ชื่นชอบใน V-Twin
อืม
Harley Davidson หรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วยังไม่มีงบหรือว่าเป็นคนที่กำลังเริ่มต้นอ่ะผมแนะนำ
อืมอืม
Lifan ได้เลยนะ Lifan 250เนี่ยถือว่าเริ่มต้นได้ดี ตัวเก่าเป็นคาบูก็ได้อารมณ์อีกเสียง
คือ มันได้อารมณ์ของเครื่องวี
ใช่ได้อารมณ์เครื่อง V เป็น chopper
ได้ลง ได้ลงเครื่องวีแล้วก็ทรงตัวรถที่มิติรถเป็นตัวใหญ่
ใช่ครับ
อืมคันใหญ่มาก
สำหรับคนที่เริ่มต้นอ่ะอยากจะลอง เล่นรถอะไรแนวเนี้ยเอามาแต่งมาอะไรได้
ที่สำคัญมันอยู่ในงบที่ไม่แพงมาก
ใช่ครับมันสามารถจับต้องได้ง่ายปั้นได้ง่ายด้วย
จับต้องได้นะ อืม อืมอืมอืม
สมมติคนเขาชอบแบบแนว easy แบบคลาสสิกจ๋าเลย ก็ซื้อเครื่อง Lifan มาใส่เครื่อง V นะก็ได้เครื่องไม่กี่หมื่นเองหมื่นกว่า20,000ก็เห็นละ
อ่า อืมอืม
หลักพันก็มีนะ
เรื่องความทนทานนี่อันนี้เรายืนยันว่ามันไม่งองแงงกับขี่ได้
สำหรับผมว่าไม่งอแง
อืม
อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกมีเหมือนกันหมดทุกรุ่นผมว่า
<laughs> ไอเรื่องพวกนี้รถเอาจริงอ่ะปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆอ่ะมันมีหมดขนาด 650ทุกวันนี้ยังมีอะไรซึมอะไรรั่วอะไรเล็กน้อยๆมันแต่มันอยู่ในระดับที่เรารับได้
ใช่ เครื่องนี้ก็มีปัญหาจุกจิกนะแล้วก็
อืม
พวกอะไหล่ต่างๆอาจจะซีดอาจจะเก่าไปไวกว่า รถตลาดหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเราดูแลเอาใจใส่มันดีเนี่ยมันก็ใช้งานได้นะ
อืม ครับ
จุกจิกนิดหน่อยเนี่ยปลุกความเป็นช่างในตัวคุณ
<laughs>
ก็ถือว่าได้นะ แต่ว่าอย่างแรกเนี่ย
เอา
รักรถขับรถต้องดูแลรถครับ
โอเคนี่เป็นคติที่ดีนะครับในการดูแลรถนะคนใช้รถที่แท้จริงต้องรักรถและดูแลรถให้เป็น
ครับ
โอเค อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของแต่ง
ของแต่ง
เพราะว่าสภาพเนี่ยคือ
ไม่เดิม
ไม่เดิมนะ
ครับพี่
เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าจากด้านหน้าเลยกันว่า
ได้
เราเปลี่ยนอะไรไปบ้างทีนี้มาคุยกัน
จากด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยน ไฟหน้านะครับเป็น
อืม
LED projector สวยๆเลยนี่ตัวเดียวกับฮาร์เลย์เลยนะเนี่ย
กลมๆเอ้าเนี่ยเหรอ
ตัวเดียวกับฮาร์เลย์เลยครับพี่
อันนี้คือของแต่งทรงฮาร์เลย์เลย
ของฮาร์เลย์น่าจะเป็นของฮาร์เลย์เลยด้วยซ้ำ
เหรอ
เพราะว่าขายที่ไทยนี่ ดวงหนึ่งรวมขาจับนะเป็นดวงแล้วขาจับก็ขายแยกกัน ไฟ 2,000 กว่า ขาจับ600ก็รวมๆแล้วประมาณ
ประมาณ3,000 ประมาณเกือบ 3,000
3,000 3,000 ได้ แต่อันนี้โปรเจคเตอร์งองแงงไปหน่อยไม่กี่ร้อยใน Lazada
<laughs> แล้วก็เติมไปให้มันดูมีไฟมีความเต็มบ้างแล้วก็
เติมให้ดูเต็ม ต่อจากไฟก็เป็นโม่งอันนี้เป็นงานไฟเบอร์ครับได้จากพี่บิ๊ก
อ่า
พี่บิ๊กเขาทำอยู่ที่กรุงเทพเป็นงานไฟเบอร์นะครับไม่ใช่งานพลาสติก
อืม
ABS นะ
อ่า
งานไฟเบอร์ก็สวยครับ เนียนๆเลยอันนี้ใช้งานมาปีนึงแล้วครับ
อืม
อันนี้ได้มาตอนนั้น 5,000
โอ้5,000เลยเหรอ
ครับ
โอ้
งานตอนนั้นนะตอนนั้นเมื่อปี 2019
คือมันเป็นงานสร้างอะเนาะ
ใช่งาน ABS ครับพลาสติก
ก็คือเป็นช่างทั่วไปแหละมาปั้นเอง
ใช่ครับเป็นงานหล่อไฟเบอร์
อืม
แล้วก็ขัดเงาทำสี ถ้างานดิบจะ 3,500 แต่ว่าทำสีก็บวกอีก 1,000 1,500
มันทำให้รถดูใหญ่มากเลยนะ
ใช่มันดูเต็ม
เพราะว่าไฟหน้าเดิมรู้สึกจะเป็นกลมๆอันเดียวใช่ไหม
ใช่ครับกลมๆอันเดียวแหลมๆออกมาเหมือนเอเลี่ยนนะครับ
อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรด้านข้างเลย
<laughs> ครับส่วนตัวผมมองว่ามันตลกไปผมก็เลยเปลี่ยนออก
<laughs> โอเคอย่างนี้ว่ารถคลาสสิกอ่ะเราโมยังไงก็ได้
ใช่
แต่งนิดหน่อยมันก็เปลี่ยนเป็นอีกอารมณ์หนึ่งไปละ
ตามใจคนขับดีกว่า
อืมนี่แหละรถคัสตอมของแท้
รถ คัสตอมตามใจคนขับ
ไอตรงนี้ข้างหน้าก็ยังเป็นช่วงหน้าเป็นของเดิมอยู่
ของเดิมอยู่ครับก็จะมีครอบโช้คอะไรของเดิมอยู่ยังไม่ยุ่ง
โอเค แล้วก็มาที่แฮนด์
เป็นแฮนด์ครับอันนี้แฮนด์ก็ได้มา แฮนด์งานสร้างครับ ก็ยังไม่เนียนเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นแฮนด์หุนสองชั้น
ก็เป็น อ๋อ
จับประกับหุนส่วนพวกนี้เป็นนิ้ว แต่ผมว่ายังดูน้อยไปเดี๋ยวอนาคตก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อันนี้ฮะแฮนด์งานสร้าง
อืม
กระจกอะไรเดิมอะไรเดิมหมดครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะพิงหลังวะ
พิงหลังพิงหลัง
พิงหลังกับ
พิงหลังคนซ้อน
พิงหลังคนซ้อนแล้วก็อันนี้ไว้วางตะกร้ารถแม่บ้านเนี่ยใช้งานเนี่ยรถใช้งาน
<laughs> คลาสสิก
คลาสสิก อันนี้ไม่ใช่สนิมจริงนะครับ อันนี้เป็นการทำสีสนิม
<laughs> โม
ให้มันดูคลาสสิกไปจริงๆจริงเนี่ยดูถึงรูปได้รูปได้
<laughs> เหลืองอัดเลย ขูดได้เลยเนี่ย
<laughs>
โอเคก็เอาไว้ใช้งานเนาะ
ไปใช้งาน
ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่งช่วงหน้านิดหน่อยเปลี่ยนอารมณ์ของรถ
ใช่
ส่วนท่อล่ะท่ออันนี้เป็นท่อเดิมติดรถมา
ท่อเดิมครับท่อเดิม ไม่ได้ผ่าไม่อะไรเลยฟังเดี๋ยวฟังเสียงกันนะ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงก็ได้อ่ะ
ท่อเดิมครับ
อันนี้เดินเบานะ
ครับตัวนี้เดินเบาไม่รู้อะไรไม่รู้อะไร รอบจัด
ฟังเสียงเครื่องนะครับ
เสียงเครื่องเงียบเสียงเงียบเบา
เสียงนุ่มมากนะ อ่ะทีนี้ลองเบิ้ลให้ฟังสัก2ที เอาแบบไม่ต้องแรงมาก <laughs> โอเค ดับเครื่องเลย โอ้ คำว่าเสียง V อ่ะเครื่อง V อ่ะ มันมีเสน่ห์ของมันนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่อ่ะ
ใช่
แต่คือสูบ V อ่ะคำว่าสูบ V มันได้อารมณ์ของความเป็น custom รถ chopper จริงๆ
แต่ถ้าเป็นคาบู ถ้าพี่ได้ยินเสียงคาบูอ่ะจากคนที่ ยังไม่เคยเล่นอะไรเนาะถ้าได้ยินเสียงคาบูจะอีกอารมณ์หนึ่งของผมจริงๆผมชอบเสียงคาบู เพราะว่ามันดับไม่ดับอ่ะไอ้ฮาร์เลย์ที่เขาบอกกันนะดับไม่ดับนั่นแหละคือเสียงคาบู
อ๋อ คือเสียงคาบูอ่ะอารมณ์การเดินเบาอ่ะมันจะมีเสียงดูดอากาศด้วย
อ่า ใช่
แล้วมันจะเดิน
ถ้าคาบูเสียงดูอากาศ อย่างเงี้ยมันได้อารมณ์
มันจะเดินแบบชุกชิชุชิชุชิหน่อยนึง
แต่ว่าถ้าเป็น หัวฉีดเนี่ยก็จะได้อีกอารมณ์นึงแต่ก็วีเหมือนกันแหละ
อ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับรถไลฟาน
สายพานขอ
lifan 250นะครับรถแนวสไตล์ chopper custom นะ
สำหรับผู้เริ่มต้นแนะนำได้เลย
แนะนำสำหรับคนที่ชอบสายนี้ งบจับต้องได้ไม่แพงมาก
อ่า
อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวรถไลฟานนะครับ250ของน้องแซนนะ
ครับ
โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องแซนมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ